สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา เล่าเรื่องเกี่ยวกับ ความเป็นมาของ อินทผลัมทานผลนะครับ และจะ เอาเนื้อหาในเรื่องของ เกสรตัวผู้ ที่มีความสำคัญอย่างมากในการผสมเกสร ให้กับ อินทผลัมต้นตัวเมียนะครับ ครับสำหรับอินทผลัมทานผลนะครับมีชื่อเรียกทางวิชาการ Phoenix dactylifera ตก R ไปตัวหนึ่งนะ ครับเป็นอินทผลัมชนิดทานผลนะมีหลายพันธุ์ฮายานี่เมจจูนบาฮีนเด็กเลตนัวและอื่นๆนะครับที่มีในปัจจุบันแล้วก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับความเป็นมาของอินทผลัม นะตาม ข้อมูลของ นักวิชาการ นะ ก็ทั้ง ส่วนมากมันเป็นเป็นสมมติฐานนะครับเพราะว่าอินทผลัมทานผลเนี่ยมันมันมีความคล้ายคลึงกันจากอินทผลัม ตระกูลฟีนิกซ์นะครับ ตระกูลฟีนิกซ์มีประมาณสิบสี่ สายพันธุ์นะครับ ก็เขามีสมมุติฐานความเป็นมาของอินทผลัมทานผลเนี่ยมาจากพวกนี้ Phoenix canariensis นะครับ Phoenix นะ lacrinata จากแอฟริกา Phoenix sylvestris หรือหรืออินทผลัมใบเงินนะฮะปาล์มใบเงิน แล้วก็อื่นๆอีกสิบเอ็ดสายพันธุ์ในสิบสี่สายพันธุ์เนี่ยเกิดการ ผสมเกสรนะครับข้ามกันไปข้ามกันมาหลายปี หลายรุ่น นะ ก็เลยได้ <coughs> Phoenix dactylifera อินทผลัมทานผลนะครับ ส่วนอินทผลัมทานผลนั้นก็มีการผสมกันเองหลังจากที่ได้สายพันธุ์แล้วนะฮะผสมข้ามกันไปข้ามกันมานะครับหลาย หลายครั้งหลายรุ่น นะครับหลายช่วงอายุ นะยกตัวอย่างพวกนี้ครับฮายานี่เมจูนบาฮีเด็กเลตโนอื่นๆนะครับผสมข้ามกันไปข้ามกันมานะ Phoenix นะ เป็นชื่อของนก นะเมื่ออ่านจาก ข้อมูลที่เขาแสดงไว้นะตามตำราต่างๆนะครับ Phoenix ผมผมเข้าใจว่า ฟินิกซ์ก็คือนกนะพันนกคาบ <laughs> พันนกคาบนกฟินิกซ์คาบอินทผลัมพันนี้ไปหล่นตรงนั้นตรงนี้นะครับหล่นไปทั่วโลกเลยนะโดยเฉพาะ พื้นที่ดั้งเดิมในการบันทึกเรื่องอินทผลัมนะครับ การที่จะศึกษาค้นคว้าข้อมูลเรื่องอินทผลัมทุกวันนี้มี ข้อมูลส่วนกลางที่ในโลกออนไลน์มีให้ศึกษาเยอะแยะมากมายนะครับแต่ส่วนมากข้อมูลทางวิชาการนี่จะเป็นภาษาอังกฤษนะ การค้นรู้จักอินทผลัมนะครับมาจาก ข้อมูลฐานข้อมูลที่ทำให้ ว่าอินทผลัมมันน่าสนใจมันมีที่มาอย่างไงแล้วค้นพบได้จาก Holy Torah Holy Bible Holy Quran นะแล้วก็งานเขียนอื่นๆงานแกะสลักฝาผนังอิฐแตกอะไรบ้างนะซากโบราณนะก็ดีบันทึกเมืองนะครับตำรายาต่างๆนะครับ ก็เป็นที่มาของ อ่า อ่าไม่ใช่เป็นที่มานะทำให้พอที่จะสืบหาค้นคว้าว่าแหล่งที่มาของอินทผลัมที่ทานได้มันมาจากไหนจริงๆนะครับ สำหรับใน Holy Quran นะก็ได้พูดถึงเรื่องของสรรพคุณของอินทผลัมนะทานแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนในพระคัมภีร์ไบเบิลหรือ Holy Bible Torah เนี่ยนะฮะก็จะอันนี้เป็น พระคัมภีร์ดั้งเดิมนะฮะ Torah ไบเบิลก็มาจากนี่นะฮะ ครับ ก็บันทึกถึงแหล่งที่มาอย่างเช่นสถานที่เมืองเหตุการณ์มีอินทผลัมพูดถึงชีวิตคนที่ดีนะเหมือนต้นอินทผลัมนะก็ ทำให้เรื่องอินทผลัมก็เป็น เรื่องที่ น่าสนใจนะครับเพราะพูดถึงใน หนังสือ The Book เหล่านี้นะครับ อินทผลัมนะครับในหนังสือโทรา นะโทรา นะ และก็ในไบเบิลนะฮะได้เขียนไว้พูดถึง แหล่งที่มานะไม่ใช่แหล่งที่มานะเมื่อเมื่ออ่านแล้วนะครับได้ได้มีเหตุการณ์ที่บันทึกไว้นี้ในเขต ตะวันออกกลางในเอเชียนะส่วนนี้จะเป็นเอเชีย นะ เอเชีย พูดถึงใช้อันนี้เมดิเตอร์เรเนียนนะครับอันนี้อ่าวเปอร์เซียทะเลแดง ทะเลตาย ทะเลลี เมดิเตอร์เรเนียน ตุรกีปัจจุบันนะอันนี้อัสซีเรีย เมโสโปเตเมียในสมัยโบราณนะ ในโทราไบเบิลได้พูดถึงการเดินทางของ ชายคนหนึ่งที่ชื่ออับราฮัมหรืออับรามนะ อับรามเดี๋ยวดูแผนที่หน่อยนะครับ อันนี้ทะเลเนี่ย อินเดียอยู่นี่ประเทศไทยมาเลเซียอินโดเนี่ยอยู่นู่นไปทางนู่นนะฮะลาวอยู่ฝั่งนู้นใต้ไปนู่น อับราฮัมเดินทางจาก ที่นี่นะครับ มีแม่น้ำสองสาย แม่น้ำไทกริสยูเฟรติสนะครับไหลลงมารวมกัน นะครับที่ที่เมืองนี้ปัจจุบันนี้เป็นประเทศอิรักนะครับ ในโทราและไบเบิลได้พูดถึงอับรามเดินทางจากฟากตะวันออกของแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสขึ้นมาจากฝั่งนี้นะ แต่นี้จะเป็นน่าจะเป็นเอเดน นะตามบันทึกนะได้พูดว่าสวนเอเดนใน ที่เป็น แหล่งที่มาของเรื่องอาดัมเอวาเนี่ยก็อยู่ที่นี่ นะครับที่แม่น้ำสีสายไหลลงมาบรรจบกัน นะ อุดมสมบูรณ์มากแต่ทุกวันนี้เป็นทะเลทรายนะครับเอาล่ะครับอับราฮัมเดินทางมาจากนี้อับราม ขึ้นมาที่นี่นะแล้วก็วนเวียนมา ลูกหลานของเขาก็ แพร่กระจาย อยู่ที่นี่ นะครับที่นี่คือคานาอัน คานาอัน ปัจจุบันนี้ตรงนี้ฝั่งนี้ก็เรียกว่า อะไรนะจอร์แดนฝั่งนี้ อิสราเอลปาเลสไตน์อียิปต์อะไรก็ตามยุคสมัยนะครับ ครับบันทึกเหล่านี้ได้พูดถึงว่าที่เมืองเยริโคเนี่ยเจริโคเนี่ย มีอินทผลัมอยู่ที่นี่และทุกวันนี้ก็ยังมีนะ เยริโคอินทผลัมเอาละครับ ก็จะให้เห็นภาพนิดนึงความเป็นมาของมันนะดังนั้นคนที่อยู่แถบนี้นะครับเขาก็จะคุ้นเคยกับการรับประทานอินทผลัม ทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของอินทผลัมทานผลในบ้านเรานะครับ อินทผลัม เมื่อมีการผสมเกสรข้ามกันไปข้ามกันมาหลายรอบหลายรุ่นหลายสายพันธุ์นะครับ อย่างเช่นเด็กเล็ดนัวผสมกับบาฮีเด็กเล็ดนัวตัวผู้นะครับผสมกับบาฮีตัวเมีย ลูกออกมาเป็น เค แอล หนึ่ง นะให้ตั้งชื่อใหม่นะครับได้ทั้งตัวเมียและตัวผู้เนี่ย พอได้ เค แอล หนึ่ง ก็ไปผสมกับ เค แอล หนึ่ง ก็จะได้ชื่ออะไรก็ตามใจชอบนะฮะทุกครั้งที่มีการผสมเกสรใหม่ๆนะครับสายพันธุ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นตั้งชื่อได้เลยปักธงเป็นชื่อของเรานะ เช่นฮายานี่ผสมกับเมจจูนได้ วี สามสิบสอง อาจารย์ นะอาจารย์วิทูลนะ วี สามสิบสอง วิทูลสามสิบสอง ไปค้นพบที่อินเดีย นะเอาละครับนี่ก็แค่ตัวอย่างนะครับอาจจะไม่ใช่แต่ให้เห็นภาพตัวอย่างแต่ที่สำคัญในเรื่องของ เกสรนี่สำคัญมาก นะครับ สิ่งที่ต้องการก็คือผล รสดีคุณภาพดี นะครับ ต้องการผลรสดีและคุณภาพดีจะแจกขายทำปุ๋ยเลี้ยงสัตว์น้ำหมัก นะฮะทำเป็นปุ๋ยฉีดพ่นต้นไม้หรือเอาไปรับประทานได้หมดนะครับแต่ต้องการผลคุณภาพดีแต่ผลคุณภาพดีเอาไปทำปุ๋ยไม่คุ้มนะทานดีกว่า ผลรสดีคุณภาพดี ต้องมาจากต้นแม่พันธุ์ดี ต้นแม่ต้นนี้ทานผลแล้วก็จะต้องมีรสหวาน นะ ในเมืองไทยผลสดนะเนื้อเยอะรสหวานเนื้อเยอะ เม็ดเล็กนะให้จันให้นอดี ทานผลสดหรือผลแห้งนะต้องคุณภาพดีแล้วแต่เลือกชนิดไหนนะฮะ และสำหรับตัวเมียเนี่ยจะต้องมีการบำรุง บำรุงให้ครบนะครับปุ๋ยเอ็นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมอะมิโนนี่สำคัญตัวนี้นะหลายคนลืม เกลือแร่เพิ่มรสชาติในกระบวนการต้นไม้นะครับและบำรุงอื่นๆน้ำให้เพียงพอถ้าไม่มีน้ำเพียงพอก็ จะต้อง หาน้ำมาให้เพียงพอนะ ไม่ขาดไม่เกินน้ำขาด ต้นไม่สมบูรณ์น้ำเกินมีแต่ใบ นะมีแต่ใบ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 ดูพันดูใบน้ำเกิน อากาศต้องมีหนาวพอในช่วงปลายปีถึงต้นปี เพื่อการคลายน้ำแล้วเก็บสะสมอาหารออกการออกดอกต่อไป นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องเกสร เกสรนี่สำคัญมาก นิดนึงนะครับ ต้นตัวเมียเนี่ย เอาเกสรพันธุ์อะไรก็ได้ไปผสมเพื่อให้ติดลูกแต่เป้าหมายของการผสมจะต้องมี เกสรตัวผู้พันธุ์ดีนะเกสรตัวผู้พันธุ์ดีผมเอาข้อมูลมาจากงานเขียนของบริษัทอุตสาหกรรมการเกษตรแห่งหนึ่งนะใน แถวตะวันออกกลางนะครับ เขายกตัวอย่างมาเพื่อให้เราเห็นภาพ ในตัวผู้พันธุ์ดีเนี่ยนะครับจะต้องมีสิ่งที่สำคัญก็คือมี ไอ เอ เอ แล้วก็ จี เอ ทรี ไอ เอ เอ สูงนะครับก็คือฮอร์โมนออกซินนะครับ อินโดทรีอะซิติกแอซิด นะแล้วก็จิบเบอริน นะสองตัวนี้ในอัตราส่วนนะครับเขามีตัวอย่างของพันธุ์กานามิเขียว นะกานามิแดงนะ ครุคริวาดีคุคริอดีครุคริชมาชิมิ นะครับเขายกตัวอย่างมา ห้าพันที่มีชื่อเสียงในอิรักเนี่ย นะมีอัตราส่วนดอกจันอย่างนี้นะดอกในจัน สามร้อยห้าสิบดอก ละอองเกสร นะจำนวนกรัมนะได้เจ็ดร้อยห้าสิบกรัม ศักยภาพเกสรที่มีชีวิตเนี่ย นะมี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อัตราการงอกไอ้ตรงนี้ก็คือ อ การเอาเกสรตัวผู้เนี่ยไปเพาะเลี้ยงในอาหารเหลวนะในห้องทดลองแล้วมีการงอกเจริญเติบโตนะไอ้พวกนี้เอาไปเพาะขยายพันธุ์ได้หมดแล้วจะไปเพาะได้หมดเพาะเกสรเพาะส่วนไหนก็ได้นะทดสอบการงอกของเกสร แล้วก็ ไอ เอ เอ ฮอร์โมนออกซินนะครับ ห้าสิบหก จุดเก้า ตรงนี้มีอัตราส่วนเป็นไมโครกรัมต่อกิโลกรัมน้ำหนักเกสรนะครับ ห้าสิบหกจุดเก้า และ จิบเบอริน สามสิบเจ็ดจุดสอง อันนี้ที่เขาถือว่าพันธุ์กานามิเขียวนะดีที่สุด เพราะว่าหนึ่ง เปอร์เซ็นต์แล้วก็จำนวนละอองเกสร นะครับ จำนวนละอองเกสร แล้วก็ พันธุ์กานามิแดง กานามิแดงก็รองลงมา ดูออกซิน กับจิเบอเรลลินนะครับอัตราส่วน คุคริวาดีนะอัตราส่วนนี้น้อยสุดนะก็จะเป็นครุคริชมาชิมิน้อย อัตราส่วนน้อยและทีนี้ของไทยนะของไทยถ้ามีต้นตัวผู้ที่เกิดจากการเพาะเมล็ดเนี่ย ถ้ามีจำนวนออกซินที่ สูงนะครับ อันนี้เป็นเป็นพันธุ์ที่ เป็นตัวผู้ทางการค้าของ ของ พันธุ์จากอิรักนะครับที่เอาไปขายในเขตตะวันออกกลางที่เขามีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับอันนี้เรียงลำดับไล่ลงมานะครับสิ่งที่สำคัญนะครับ ตัวผู้ที่มีออกซินกับจิเบอเรลลินสูงนะอัตราส่วนนะนี่ตัวอย่างนะครับ ก็จะช่วยให้ผงละอองเกสรนั้นนะครับสามารถผสมติดก็เรียกว่าเกสรที่มีคุณภาพ นะฮะ อันนี้พันธุ์ทางการตลาดเขานะฮะ ดีสุดของเขาก็เป็นกานามิเขียวกานามิ แดงนะลองลงมา ของไทยมี เค แอล หนึ่ง และอื่นๆนะครับ เราสามารถ นะครับหรือ ทำการตรวจหาสารฮอร์โมนออกซินและจิเบอเรลลินนะ สามารถเอาไปผลิตสร้างเป็น ตัวผู้เพื่อการค้าได้นะ ดูง่ายๆนะฮะ เกสรตัวผู้ต้นไหนที่เอาไปเคาะผสมต้นตัวเมียแล้วติดดีตอนนั้นมี มีแนวโน้มว่าน่าจะมีฮอร์โมนเหล่านี้สูงนะครับทำให้ติดแล้วก็ละออง นะ ขนาดละอองเนี่ยนะครับมันก็ เล็กใหญ่ แตกต่างกันไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญก็คือฮอร์โมน เหล่านี้นะครับแต่ที่เขาชูขึ้นมาละอองเกสรเนี่ยนะฮะ การมีเขียวนี้เขาบอกว่าดี เอาละครับในเมืองไทยก็มีดีนะฮะมีดี <coughs> เอาละครับนี่คือ อินทผลัม ที่มา และเรื่องอินทผลัมตัวผู้นะครับตัวผู้ดีก็มีชัยไปกว่าครึ่ง ตัวเมียดีนั่นก็ นอนมาเลยนะฮะตัวเมียดีนอนมาตัวผู้ดีมีชัยไปกว่าครึ่งที่เหลือเป็นเรื่องของแมลงและลมฟ้าอากาศ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ